Isuzu D-Max คันนี้นะคะ สีขาวที่เห็นอยู่นะคะ เป็นสีขาวมุกนะ เป็นรุ่นพิเศษนะคะ X Series เปิดราคาเลย 239,000 บาทค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Isuzu 2.5 Cab Hilander นะคะ เครื่อง 2,500 ดีเซลตัวสูงปี 2011 นะคะ เปิดฝากระโปรงอยู่ สตาร์ทเครื่องอยู่นะคะ นี่ 239,000 บาทนะคะ คุณลูกค้าจัดไฟแนนซ์ได้นะ ผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทต่อเดือนนะคะสำหรับคันนี้นี่ ห้องเครื่องนะคะ สตาร์ทอยู่สวยๆเลย จัดทรงลงล้อมาแบบนี้นะคะ มาดูภายในกัน ภายในเป็นเบาะ สีดำด้ายแดงนะคะ ไม่ใช่สีดำด้ายแดง เป็นเบาะดำแดงนะคะ คุณลูกค้า คันนี้เขาชอบล็อกเองต้องเปิดกระจกไว้ แบบนี้เลยนะคะ X Series แท้ต้องเป็นแบบนี้นะคะ โลโก้แดงสำหรับคันนี้นะ ลูกค้าได้จอมาด้วยจอ Android จากเจ้าของเดิมนะคะ ติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วไม่ต้องติดเพิ่มนะคะ เลขไมล์ใช้งานไป 240,000นะคะ ลูกค้านี่ ทดลองขับก่อนตัดสินใจได้นะ ห้องแคปเดิมๆ ไม่มีตู้ลำโพงนะคะ ไม่ติดตู้นะคะ คุณลูกค้า ดูรถตัวจริงได้ทดลองขับก่อนตัดสินใจได้นะคะ ช่องทางสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมคุณลูกค้าช่องทางติดต่อนุกนะ กดที่รูปโปรไฟล์ได้เลยค่ะ